จะว่าไร่ข้าวโพดก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อีกา ก็เกิดวัด เอาละครับทุกคนครับก็สวัสดีทุกคนนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Siren Head นะครับเป็นเปียของผีฝรั่งนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ไปเจอยังไงก็มาดูกันนะครับ เรามาเริ่มเกมกันเลยฮะก็อย่างที่บอกนะฮะนี่ก็คือเกม Siren Head นะครับมีเป็นด่านด้วยฮะ โอเคแล้วก็เลือกด่านแรกไปเลยแล้วกันนะครับผม What the นี่ก็คือเสียง Siren Head นะฮะท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัย ไม่ใช่เสียงวอแถวบ้านผมหรอก <laughs> เสียงเดินแบบ หนักหน่วงมากฮะเมื่อกี้ อีกนานไหม นั่นคือ โอเค ให้ผมคิดนะคือเราฝันไป <laughs> ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ โอเควันที่หนึ่ง มีวันที่หนึ่งด้วย วันแรกนะฮะจะเป็นยังไงมาดูกัน ด้านนอก เหมือนจะมีทางไปตรงนั้นได้ เปิดไม่ได้อ่ะ ไอ้นี่ไง โอเคได้ไฟฉายนี่เองแล้วประตูก็เปิดให้ได้แล้วเราก็จะออกไปได้ โอเค แล้วก็ นี่คือบ้านสินะ นี่ไงล่ะคือมัน บอกให้เราเก็บ จะเรียกไอเทมนี้ว่าอะไรดี <laughs> เหมือนจะเป็นกระดาษจรวดนะฮะแล้วประตูนี้มันไปไม่ได้ และประตูนี้ก็ เปิดได้และนี่คืออะไรครับเนี่ย ต้องได้ดูของเก็บของสังเกตดีๆนะฮะนี่ไงล่ะ กดโอเคกดตัว E เหมือนว่ากำแพงนี้มันน่าจะโดนอะไรทำลายมานะ เป็นรูโบเลยอ่ะโบมาก โอเค ประตูนี้เปิดได้ครับห้องนี้ก็เป็นห้องน้ำ ใช่ห้องน้ำดูก็รู้ เอ๊ะเมื่อกี้เราเก็บได้นี่ ใช่ได้2ชิ้นแล้วฮะแต่ว่าประตูนี้มันเปิดไปได้อะประเด็น ทางนั้นมัน ผมว่าเราต้องได้ลงไปนะฮะชัวร์ ด้านบนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ บัดดี จะบัดดีใครละบัดโถเอ้ยจะบัดดี ผีที่ไหน ก็อยู่คนเดียวอ่ะ อันนี้ ไม่มีอะไรนะจ๊ะ เฮ้ยปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนอย่าพึ่งยังไม่พร้อมออกไป หุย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 วัดเสียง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  ตื่นเต้นนิดหน่อยฮะตื่นเต้นนิดหน่อย ประตูนี้ล่ะเปิดได้ไหม ไม่ได้ฮะ ประตูนี้ก็เปิดไม่ได้เช่นเคย ยังไงก็หนูยันนอกอ่ะ ภารกิจผมว่าเราต้องหาเก็บ จรวด แล้วก็พับบินหนีป่ะ <laughs> เฮ้ยมีปุ่มวิ่งนะฮะมีปุ่มวิ่ง อย่างน้อยก็สบายใจได้นิดนึงโอ้โหไม่ใช่มีแค่บ้านหลังนี้นะฮะ เสียงดังมาก โอเคโอเคโอเคได้ยินได้ยินได้ยิน แถวนี้ไม่มีอะไรนะห้องนี้ล่ะ ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรนะว่างเปล่าสดชื่นสดชื่นมาก เฮ้ย หลอนเสียงอ่ะเอาจริงๆ <laughs> ผมหลอนเสียงมากเลยมันจะแบบ มันดังแบบไม่รู้ว่ามันอยู่ทางไหนอ่ะ มันดังทั่วแบบ ทั่วหูเลยอ่ะ ไม่ตายเหอะเดี๋ยวในนี้ผมเห็นมันจะเห็นชิ้นหนึ่งนะฮะ เก็บได้แล้วเรียบร้อย เอาละครับ มีห้องฟาร์มตรงนี้ที่หนึ่ง เปิดมา โอ้โหแมงวันเต็มเลยอ่ะเอ้ยไม่ใช่แมงวันเอ้ารู้ว่าแมงวันวะ <laughs> รู้แต่ว่าบัวตายฮะบัวล้มตายอยู่ แล้วมันตายด้วยสาเหตุอะไรยังไม่รู้เลย ถ้าเป็นไซเรนมันก็ต้องจับกินสิ อันนี้น่าสงสัย และตัวนี้มีอีกไหม อันนี้มีรถนะฮะ ซึ่งสภาพรถแล้ว มันต้องได้เข้าไปจริงอ่ะ ไม่ตายเหอะ เอาเหรอวะเข้ามาก็เข้ามาเหรอวะ ชิบหาย โอ้โหเข้ามาใน อันนี้มันที่ไหนเนี่ย จะว่าไร่ข้าวโพดก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อีกา What ปิดไฟโอ้โหปิดไฟคือแบบมืดมาก เฮ้ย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 เดี๋ยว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  อะไรเมื่อกี้เดียว เว้ยบอผู้โยยกูต้องการกลับบ้านเอาชิบหายแล้วทำไมทางตัน ไอ้บ้า ได้เริ่มใหม่เลย เวรกรรม โอ้โห เฮ้ย แต่ว่า เมื่อกี้เนี่ย ผมพยายามวิ่งจะกลับมาทางบ้านแล้วนะแต่ว่า มันกลายเป็นทาง เป็นทางตันได้ไงวะ มันน่าสงสัย เอาแหละ ผมต้องได้กลับไปที่ฟาร์มบัวล้ม นี่ไงชิ้นหนึ่งเยี่ยม perfect ในนี้จะมีหรือเปล่านะ ไม่มีว่ะ โอเค ถ้าให้ผมแล้วนะว่ายังไงมันก็ต้องได้เข้าไปอ่ะเอาจริง เข้าไปไร่ข้าวโพดอ่ะ มันเรียกว่าไร่ข้าวโพดหรือเปล่าวะ ไร่ข้าวโพดนี่แหละ ถ้าเดินลัดก็ไม่ได้อ่ะคือแบบ ถามจริง ด้านบนนั้นห้องนั้นมันเข้าได้นะแต่ว่าประตูมันไม่เปิดให้เรา ไม่เห็นมันเดินมาเลย ให้ตายเหอะ ต้องได้ไป จริง ใช่ไหม แต่ว่าได้ยินเสียง เอาวะ ไปก็ไปวะ อย่านะอย่านะเดี๋ยว ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมนี่ไงล่ะมันแบบทางตันน่ะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ What the เสียงอะไรแฮ่เมื่อกี้ คุณอีกาครับคุณอีกา ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นวิ่ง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  มันจะเจออย่าเจออย่าเจออย่าเจอขอร้อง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 โอ้ยมึงวิ่งได้แค่นี้เหรอ เข้าเรามึงไปหัดวิ่ง ก็ได้นะมึงจะได้วิ่งแบบที่เยอะมึงเห็นไหมนักวิ่งอ่ะนักวิ่งอ่ะวิ่งแบบไม่ต้องเหนื่อย เวน อยู่ไหนแล้ววะ ไม่เห็นนะ เฮ้ย เฮ้ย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  เสียงหมูใช่เสียงหมู <laughs> นึกอยู่ว่าเสียงอะไร เอ้ยทางนั้นมีแสงไฟว่ะ เอาละฮะ ทางนี้ว่าไง มันเป็นทางอะไรอ่ะ แต่รู้แน่ๆมันเข้าไม่ได้ฮะแต่ว่ามันมีทางไปต่อตรงนี้ โอเค มาดูกัน มันไล่ข้าวโพดหรือเขาวงกตกันเนี่ย เวนโคตรหลายทาง เฮ้ย เสียงอะไรอะ What the heck เหมือน มันมีตัวอะไรอยู่ข้างๆเลยอะเอาจริงๆอ้าวเฮ้ย ไม่มีทางไปต่อทางนี้ เวละมัน เซเลนมันจะ ตามทันไหมเนี่ย อุ้ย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  ขออภัย ทางนี้ก็ไม่มีทางไปต่อแล้วอ่ะอ้าว เวละทางนี้แบบไม่มีทางไปต่อเลยครับ ชิบหายละ ชิบหายละ ไม่ก็ได้ อะไรเมื่อกี้นะ หมู หมูน้อยหมูดูด อันนี้ทางไหนวะ ผมว่าผม <laughs> หลงแล้วบ้างเนี่ย What the เฮ้ย ทำไมมันไม่มีทางไปต่ออ่ะ ทำไมมันต้องตันด้วย เฮ้ย อีกแล้ว เฮ้ยไอ้นี่มันตัวอะไรอ่ะ What the heck อ้าว เสียงมัน อยู่ใกล้ อยู่ใกล้มาก ไม่ใกล้หรอก อยู่ใกล้อยู่ หรือเปล่า ทางนี้ก็ทางอะไรอีกเนี่ย เวละมันอยู่ตรงหน้าผมเลย ไม่เห็นนะ ไม่เห็นสิ บอกว่าไม่เห็นก็ไม่เห็น เห็นได้ไงอะ What the heck อ้า เอาเหรอวะ บนรถไม่มีอะไรนะ ไปใหม่ก็ไปวะ เอาเหรอวะ เนี่ยเท่าที่ผมดูนะฮะ คือทางมันปิดเอง ลองเดินหันหลังดูเลย นี่ไง คือมันบังคับให้เรามาทางนี้อยู่แล้วไง แล้วทางก็ แบบไม่ ทำให้กูสับสนชิบหาย ให้ตายเหอะวะ ไม่นะ ไม่นะ มันเริ่มเดินหาแล้วว่ะอีกา ป้าเอ้ย ทางนี้มัน ทำไมผมรู้สึกว่ามันไม่เดิมมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ ใช่ มันไม่เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมหรือไม่เหมือนเดิมไม่ ยังไงก็อยู่ไร่ข้าวโพดเหมือนเดิมแหละ <laughs> พี่เวน บอกว่าคงไม่มีทางแยกแบบ ให้ทำให้สับสนงงงวยหรอกนะ ชิบหาย เอาล่ะ เฮ้ย ด้านหน้าเหมือนจะมีอะไรบางอย่างนะฮะ เห็นเป็นรูป เหมือนเป็นบ้านอะไรสักอย่าง โอเค นี่ไงล่ะทางนี้เอาว่ะ เป็นทางเบิกใหม่นะฮะ ซึ่งไม่เคยมาเลยแล้วมัน ทำไงวะเนี่ย What the นานี้ แล้วมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ โอ้ยบัวล้มอีกแล้วเราต้องได้แก้อะไรสักอย่างใช่ไหม กดยังไงวะเนี่ย กูจะมาเสียเวลาตรงนี้ไม่ได้นะไซเรนก็แบบ เสียงเดินชัดมากเลยอะ แต่จริงๆไม่ไหวละไม่ไหวละมันอยู่ด้านหลังกูเลยกูไปก่อนแล้วกันกูไปก่อนแล้วกันชิบหายแล้วมันเห็น <laughs> เฮ้ยมึงมาเห็นกูเลยตอนนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา แม่งโกงว่ะ